ตื่นธรรมเขาก็บอกเขาพูดตามหลักขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า
หลักที่บิดเบือนเช่น การโจมตีเรื่องเงินเรื่องทอง
เรื่องเงินเรื่องทองคืออย่างไงครับ
ก็การพระที่จับเงินจับทองเนี่ยเขาพูดในเรื่องนิสักคียปาจิตตีข้อเดียวแต่เขาจะโจมตีเรื่องนิสักคีสังคมก็จะโจมตีเรื่องเงินเรื่องทองอย่างเดียวโดยที่ไม่นำเสนอทางออก
นะพระธรรมวินัยเนี่ยพระพุทธเจ้าบัญญัติว่าเป็นนิสักคียปจิตตีพระภิกษุเนี่ยไม่ควรรับเงินทองด้วยตัวเองแต่ผมให้ทางออกครับไม่ใช่ไม่ให้ทางออกทางออกตามความเห็นของพระพุทธเจ้าคือให้รับผ่านไวยาวัจกร
แพรรี่ไม่คิดจะหันมามองหน้าท่านเลยเหรอ
ไม่มองหนูถอนหายใจว่าพูดอะไรให้มันเข้าหลักการหน่อยอยากให้ฆราวาสพูดมีธรรมแต่พระใส่ผ้าเหลืองพูดไม่ได้เข้าหลักเข้าการเลย
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ไม่เดี๋ยวก่อน แพร
แพรรี่ว่าถามว่าศีลคืออะไรอ่ะเอาง่ายๆวิธีปฏิบัติศีลให้บริสุทธิ์ยังไงตอบมาเลย
เขาพูดเรื่องอะไรท่านพูด
อ่ะตอบเรื่องศีลเนี่ย
ไม่ท่านไม่ต้องไปโยงเรื่องอื่นเพราะว่าอย่างนั้นมันก็จะคนละเรื่องกันมันไม่มีทาง
เดี๋ยวใจเย็นนะ ใจเย็นท่านแป๊บหนึ่งนะท่านนะ
มันจะคนละเรื่องไงพูดเรื่องศีลอ่ะ
จบ เขาพูดเรื่องพระพุทธรูปท่านกล่าวหาเขา
เรื่องศีลคือไง
อ่ะใจเย็นๆเดี๋ยวใจเย็น
เรื่องไหนท่านต้องตอบเขาเรื่องนั้น
ก็คุยเรื่องศีลไม่ใช่เหรอ
เขาไม่ได้คุยเรื่องศีลเขาคุยเรื่องพระพุทธรูปท่านกล่าวหาเขาเรื่องพระพุทธรูปถึงบอกไงว่าหนูไม่อยากมาเพราะคุยแล้วไม่รู้เรื่อง
นะ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
แถ
ก็
แป๊บหนึ่ง
ไปเรื่อยเลย
เอาความหมายคำว่าธรรมะคืออะไร
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวแพรรี่แป๊บหนึ่งนะใจเย็น
นะไอ้ที่เถียงกันอยู่ตอนนี้ธรรมะคืออะไร
ใส่
เดี๋ยว
เอาถามนี่ก็ได้
จีวรไม่รู้ไปถามคนอื่นทำไมธรรมะคืออะไร
ถาม
เขาชี้แจงมาเรื่องพระใช้เงินท่านมองไงครับ
ศีลวินัยใช่ก็คือเรื่องเงินก็คือเรื่องวินัย
ครับ ครับ
คือพระไตรปิฎกหรือคำสอนเนี่ย
อืม
เวลาเราสรุปมาเนี่ยเราสรุปมาเป็น จาก 84,000 พระธรรมขันธ์นะ
อืม
สรุปให้ย่อลงมาคือเหลือศีลสมาธิปัญญา
ครับ
นะฮะ แล้วสรุปไปให้เหลือหนึ่ง นะฮะ ถาม เขารู้ไหม
สรุปให้เหลือหนึ่งคือยังไง
ถามว่าคนตื่นกระโถนเนี่ยหนึ่งที่ว่านั่นคืออะไร
ถ้าหนึ่งที่ว่าตามหลักคำสอนคืออานาปานสติ
ขอไปเรียนเก้าหน่อยอ่ะไปเรียนเก้าหน่อย เหลือหนึ่งคืออะไร
ทำไม อะไรคะ
ย่อให้เหลือหนึ่งคืออะไร
หนึ่ง ย่อให้เหลือหนึ่ง
ท่านอยากย่ออะไรก็เรื่องของท่านเถอะค่ะท่านจะไปย่อเหลือหนึ่งเหลือสองก็เรื่องของท่านแต่ศีลกับสิกขาบทมันไม่ใช่อันเดียวกันท่านต้องแยกอันนี้ก่อนถ้าท่านจะรวมเพื่อที่ท่านจะหัวหมอและบอกว่าอ๋ออาตมาไม่จำเป็นต้องปฏิบัติอะไรเยอะเพราะว่าสุดท้ายแล้วมันย่อมาหนึ่งตายหา ก็หัวหมอหมดบอกว่าไม่ต้องสนใจพระวินัยแล้ว
ผมถามท่านนิดเดียวการที่พระไปปีนเสาแบบนี้ ควรไหมครับท่าน
ถามว่าทำให้ใครเดือดร้อน
อุ้ย
อาตมาก็ไปอยู่ของอาตมาไปปฏิบัติธรรมนั่งสมาธิเจริญภาวนาคุยกับเทพเทวดานะฮะ
ไปคุยบนเสา
ชมอาทิตย์ชมแสงแดดอยู่ข้างบน
คือโลกวัชชะโลกเขาติเตียนท่านอย่างเงี้ยท่านจะบอกไม่เดือดร้อนฆราวาสญาติโยมเขาเดือดร้อนเหมือนผมสอนธรรมะเนี่ยใครเดือดร้อนคำถามว่าใครเดือดร้อนมันก็หลักการเดียวกันคือใครเดือดร้อน
คุณเนี่ยนำสังคมโจมตีพระสงฆ์ไง
ค่ะ ค่ะค่ะ
เห็นไหม
ใช่ท่านพูดถูก
แพรรี่ด้วย
ค่ะ
อุ้ยตายอ้าวเดี๋ยวแพรนี่ด้วย
ท่านไม่เสียหายเลยศาสนาน่าศรัทธามากเพราะว่าทุกวันนี้เรามีพระปีนเสาพระขับรถบิณฑบาตพระมาเย้ยวเย้ยวชูป้ายอยู่หน้าช่องสามนี่คือศาสนากำลังจะรุ่งเรืองมีพระแบบท่านนี่แหละศาสนามันจะได้เจริญ
ที่มานะฮะ เจริญแน่นอนฮะ
จ้าเจริญจนยังหาวัดอยู่จะไม่ได้เนี่ยเจริญมากก่อนจะเจริญไปหาวัดอยู่ให้มันเป็นหลักแหล่งก่อน
เจริญแน่นอน คุณเข้าใจความหมายคำว่าธรรมะไหมคุณอธิบายมาสิว่าธรรมะที่คุณสอนเนี่ยธรรมะคืออะไร
ก็ธรรมะคือสัจจะความจริงที่พระเจ้าตรัสรู้ไงครับ
ธรรมะคือสัจจะความจริง นะฮะ มีอะไรบ้างอ่ะ
ก็อริยสัจสี่ครับนั่นนะคือธรรม
มันประกอบด้วยอะไรบ้าง
โอ้ยจะให้มานั่งไล่ตำรับตำรากันตรงนี้เลยเหรอครับชี้แจงเหตุชี้แจงโทษเลยดีกว่าครับว่าผมสอนผิดเรื่องไหน
คำว่าพระพุทธเจ้าสอนเรื่องอริยสัจสี่เท่านั้นนะนอกนั้นอย่าไปฟัง
อุ้ย
อ้าวแล้วพระพุทธเจ้าไม่ได้สอนแค่อริยสัจสี่เหรอครับ
เนี่ยมันใช่ประโยคของพระพุทธเจ้าไหมอ่ะ
ประโยคของพระพุทธเจ้าครับอริยสัจ
อ้าว
อ้าว
สี่คือธรรมทั้งหลายทั้งปวงที่พระองค์ตรัสรู้
เนี่ย คำว่าให้เรียนอริยสัจสี่เท่านั้นนอกนั้นอย่าไปฟัง
อริยสัจสี่คือองค์รวมของสัจจะความจริงทั้งหมดในสังสารวัฏพระองค์ทรงบัญญัติเรื่องทุกข์
กับการดับทุกข์
อ้าวแล้วเรียนรู้เรื่องทุกข์มันก็จบแล้วเลยครับ
ไม่ปฏิบัติคุณไม่รู้หรอกท่าน
สิ่งศักดิ์สิทธิ์คืออะไรครับถ้างั้น
ฮะ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์คืออะไรครับ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์คืออะไรอ่ะ
ก็อาตมาอยากจะยกตัวอย่าง หลวงพ่อแสนวัดหงส์
โอ้ตายแล้ว
ถามว่าอยู่ๆเนี่ยท้องอาตมามันดิ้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 นแล้วมันก็โตขึ้นโตขึ้น
อุ้ยท้องมาหรือเปล่าท่านลองเนื้องอกนะท่านนะ
อาตมา ไปกราบเจ้าคุณเจ้าคุณก็ให้มา
ปึ๊บเนื้องอกหาย
นอนขึ้นมานอนขึ้นมามันหายเลย
หายเลย
หายดิ้นเลย
โอ้
อุ้ยตายแล้ว
ฝากถึงโรงพยาบาลสงฆ์นะคะถ้ามีชื่อว่าพระประหลัดธีระเข้ารับการรักษาอย่าให้การรักษาเด็ดขาดเพราะว่าท่านพูดแล้วว่าท่านจะไม่ไปรักษา
แพรรี่จะยังไง ฮะ
ให้มันจบที่นี่เถอะความจริงก็คือความจริงธรรมะก็คือธรรมะ
ที่พูดเนี่ยนะยังเข้าไม่ถึงธรรมะที่แท้จริงเลย
ท่านเข้าถึงอยู่คนเดียวคนอื่นเขาไม่ได้ปีนไปบนยอดเสาก็คงเข้าไม่ถึงหรอก
ท่านรสนี้อร่อยมากเลย รสนี้อร่อย อร่อยอร่อย
ไม่อันนี้
ชอบอันนี้ชอบอันนี้ใช่ไหม
โอ้เป็นพระเลือกด้วยอันไหนอร่อยอันไหนไม่อร่อย
อุตส่าห์พูดเบาๆยังได้ยินอีก
ได้ยินหูดี
เป็นภาษาที่เขาใช้เรียกกันสื่อสารกัน
อ๋อสมมติสัจจะ
อย่างโง่
อุ้ยตายแล้ว
โอ๊ย
เปลี่ยนเก้า
ถ้าให้ดิฉันฉลาดแบบท่านฉันของโง่แบบนี้เถอะค่ะฉลาดแล้วเป็นแบบท่านหนูไม่เอาละค่ะฉลาดคนเดียวเลยฉลาดในโลกของท่านค่ะฉลาดกี่โมง
โอเค